ทั้งหมดประมาณ 483,000 คนครับ ในการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีในวันนี้ครับเพื่อเป็นการลดขั้นตอนซึ่งแน่นอนครับสมัยก่อนนี้เนี่ยจะต้องใช้เวลามากพูดง่ายๆก็คือถ้ากว่าจะทำหมดในลักษณะ 400,000 กว่าคนเนี่ยนะครับจะใช้เวลาประมาณ 44 ปี เพราะฉะนั้นเนี่ย การให้สัญชาติไทยให้กับบุคคลที่ผมกล่าวข้างต้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นการยกเลิกในขั้นตอนต่างๆจำนวนมากนะครับรายละเอียด เรื่องต่อมาเรื่องที่3นะครับเป็นเรื่องสำคัญครับ และก็เป็นเรื่องที่สภาความมั่นคงแห่งชาติเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติหลักเกณฑ์เพื่อเร่งรัดในการแก้ไขปัญหาสัญชาติและสถานะบุคคลให้แก่บุคคลที่อพยพเข้ามาในราชอาณาจักรไทยเป็นเวลานานและกลุ่มบุตรที่เกิดขึ้นในราชอาณาจักรเพื่อทดแทนมติของครม.เมื่อวันที่ 26 มกราคม 64 นะครับโดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ครับ ปัจจุบันมีกลุ่มผู้อพยพเข้ามาเป็นเวลานานที่มีการสำรวจตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2527 นะครับไปจนถึงปี 2542 มีทั้งหมดประมาณ 120,000 คนครับ นอกจากนั้นยังเป็นอีกหนึ่งกลุ่มครับก็คือกลุ่มที่อพยพเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเป็นเวลานานที่มีการสำรวจระหว่างปี 2548 นะครับไปจนถึงปี 2554 เพราะฉะนั้นมี 2 กลุ่มด้วยกันนะครับกลุ่มที่ 1 ก็คือ 27 ถึง 42 และกลุ่มที่ 2 48 ถึง 54 ซึ่งกลุ่มที่ 2 นี้ประมาณ 215,000 คนนะครับกลุ่มที่3ครับก็คือกลุ่มของบุตรที่เกิดในราชอาณาจักรไทยของชนกลุ่มน้อย มีอยู่ประมาณ 29,000 คน และกลุ่มที่4ครับก็คือกลุ่มบุตรที่เกิดในราชอาณาจักรของบุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียนมีการสำรวจไปแล้วประมาณ 113,000 คนรวมกลุ่มนี้นะครับทั้งหมดประมาณ 483,000 คนครับ ในการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีในวันนี้ครับเพื่อเป็นการลดขั้นตอนซึ่งแน่นอนครับสมัยก่อนนี้เนี่ยจะต้องใช้เวลามากพูดง่ายๆก็คือถ้ากว่าจะทำหมดในลักษณะ 400,000 กว่าคนเนี่ยนะครับจะใช้เวลาประมาณ 44 ปี เพราะฉะนั้นเนี่ย การให้สัญชาติไทยให้กับบุคคลที่ผมกล่าวข้างต้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นการยกเลิกในขั้นตอนต่างๆจำนวนมากนะครับรายละเอียด เดี๋ยวผมขออนุญาตให้ท่านสื่อมวลชนได้ดูแต่ละรายละเอียดนะครับ ซึ่งมีข้อสังเกตจากสภาความมั่นคงแห่งชาติครับแล้วก็มีคำถามจากประชาชนทั่วไปครับว่าถ้าให้สัญชาติไทยนะครับไปกับพี่น้องที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยมานานแล้วเนี่ย ประเทศไทยจะมีผลกระทบหรือไม่อย่างไรนะครับก็มีข้อสังเกตที่อยู่ 2-3 ข้อด้วยกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบในหลักการแล้วก็ส่งให้กระทรวงมหาดไทยเป็นผู้ประกาศบังคับใช้ในรายละเอียดไม่น้อยกว่า 30 วันนะครับและก็ไม่เกิน 60 วันที่จะประกาศใช้ครับผมยกตัวอย่างเช่นในขณะ เวลามายื่นเนี่ยนะครับสมัยก่อนเนี่ยนายอำเภอจะต้องตรวจสอบประมาณสัก180 วัน ขั้นตอนจะลดลงเหลือ 5 วันอย่างนี้เป็นต้น การรับรองประวัตินะครับเช่นการพิมพ์ลายนิ้วมือแล้ว แล้วก็ไปตรวจประวัติอาชญากรรมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็จะให้ผู้กำกับของโรงพักในพื้นที่ ถ้าเป็นกรุงเทพมหานครก็เขตอย่างนี้เป็นต้น ก็จะเป็นการลดขั้นตอนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีการสอบถามนะครับว่า ไทยจะได้ประโยชน์อะไรบ้าง ส่วนใหญ่นะครับจำนวนกว่า 400,000 คนที่อยู่ในประเทศไทยอยู่แล้วเนี่ยเป็นบุคคลที่อยู่มานาน นะครับแล้วก็มีบุตรบ้างนะครับสามารถทำงานเป็นปกติมีเอกสารสำคัญของเขาเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศไทยก็มีความเห็นว่า ถ้าอย่างนั้นเราควรจะทำให้ถูกต้องเลยได้หรือไม่ เนื่องจากบุคคลเหล่านี้ จะได้สัญจรไปมาได้กระตุ้นเศรษฐกิจได้รู้ถิ่นฐานที่อยู่ที่มาที่ไปของคนเหล่านี้ได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นที่ประชุมของคณะรัฐมนตรีวันนี้ก็ถือว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็สอบถามความรอบคอบหลายส่วน ไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องโดยตรงก็คือสภาความมั่นคงแห่งชาติก็มีความ ให้การเห็นชอบนะครับและที่ประชุมก็รับหลักการให้ส่วนราชการต่างๆไปดำเนินการต่อไปครับ ต่อไปเป็นเรื่องที่4ครับเรื่องของ